ที่พี่ไผ่มาหยอกล้อในไอจี
ค่ะเดี๋ยวรออันไหนเอ่ย
ในไอจี
เห็นยังเอ่ย
เห็นยัง
เห็นยัง ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ คือที่จริงแล้วเขาก็เมนเมนค่อนข้างจะทุกรูปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเราไปออกก่อน
อ๋อที่เขามาชมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า
ก็คือเขาเขาก็จะน่ารักแบบนี้อยู่แล้วอะไรค่ะนี่เป็นมุมเดียวนะคะที่เขาจะหวานหรือว่าเขาจะแบบแสดงออกให้เห็นว่าแบบเออมีมุมแซวๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติแล้วเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งๆอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความเป็นผู้ชายค่อนข้างเยอะเป็นแมนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่อันนี้ก็ ก็ก็ดีใจค่ะก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่น่ารักเวลาเราเห็นแล้วก็โอเคชื่นใจแหละ
โอเคนะ
แล้วปกติมีหวังที่ไหนกันบ้างเอ่ย
<laughs> อะไรนะคะ
ได้นำไปเที่ยวได้หวัง ที่ไหนกันบ้างเอ่ย
อ๋อก็
มีเวลาว่างกันไหม
คือไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกันตลอดอยู่แล้วอะค่ะด้วยไลฟ์สไตล์ค่อนข้างจะตรงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบแบบชอบไปเที่ยวทะเลภูเขาดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คล้ายๆกันแต่ว่าเขาอาจจะไปเที่ยวบ่อยกว่าเยอะกว่าส่วนตัวตาลก็แล้วแต่ช่วงเวลาจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบขอกองได้หรือเปล่าหรือว่าช่วงไหนไม่มีถ่ายละครก็ไปอะไรเงี้ยแต่ที่จริงเราก็จะมีทริปใหญ่ๆอยู่แล้วที่อ่าโอเค plan ปีหนึ่งจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่ที่มันแบบว่าค่อนข้างจะแน่นอนชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามหาเวลาไปเที่ยวว่ามันมันไม่ใช่ว่าแบบเราไปเที่ยวแล้วเราได้ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนแล้วเราก็ทำงานค่อนข้างจะหนักเนาะเหมือนแบบให้รางวัลกับตัวเองให้รางวัลชีวิตอะไรเงี้ยอย่างไปเที่ยวในประเทศไทยก็จะเป็นอีก feel นึงไปเที่ยวต่างประเทศเราก็จะได้เห็นวัฒนธรรมได้เห็นธรรมชาติที่แตกต่างจากประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลตัวเองมากกว่า
ช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีละคร on air นะคะละครเรื่องลิขิตแห่งจันทร์ค่ะสำหรับเรื่องนี้ตั้งใจมากๆแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะตาลคนเดียวนะคะทีมงานนักแสดงทุกๆคนก็ค่อนข้างจะตั้งใจแล้วก็เป็นเป็นละครเรื่องแรกเลยที่มีความข้ามภพข้ามชาติแต่ว่าเป็นอีก feel หนึ่งก็คือเป็น feel แบบ comedy แล้วแล้วมีการบู๊ค่อนข้างจะเยอะเรื่องนี้ขอบอกเลยว่า บู๊แบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเอ่อสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนจะได้เห็นในเรื่องนี้แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศสวยๆการแต่งกายสวยๆในสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องลิขิตแห่งจันทร์ค่ะ